สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการแก้รูปด้วยด้วย Qwen ai นะครับ ในโหมด image edit นะครับ ไม่ให้เพี้ยนนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าเว็บอ่า Qwen ai นะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับให้เลือกโหมดนี้นะครับ image edit นะครับ image edit ต่อมานะครับทำการแนบภาพนะครับอ่าเราจะสั่งกันแล้วนะครับ แนบภาพนะครับอ่าผมก็จะไปเอารูป อันนี้เป็นรูป ai นะครับที่เจนนะครับ นี่ครับรูปเด็กอ่าผมใส่พร้อมภาษาไทยไปนะครับ อันนี้นะครับกำชับเขาอีกทีหนึ่งครับนำรูปที่แนบหน้าตาเหมือนเดิมไม่เพี้ยนนะครับ เป็นชุดเป็นเดรสสีแดงและมือถือดอกกุหลาบนะครับกด generate นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นรูป ai นะครับ ที่ผมเจนขึ้นมานะครับ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น Qwen สามนะครับเวอร์ชันนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลยนะครับอืมหน้าตาถือว่าเปลี่ยนแปลงน้อยนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าไม่เพี้ยนเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟรีนะครับ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองอีกภาพแล้วกันนะครับอืมสมมติอ่านะครับอ่าสมมติจะไม่กำกับว่าหน้าเปลี่ยนนะครับ จะบอกว่าเปลี่ยนชุดพอนะครับ เปลี่ยนเสื้อนะครับอ่าสีขาวลายจุดนะครับ เปลี่ยนเสื้อสีขาวลายจุดอ่ะเดี๋ยวผมจะลองแนบภาพนะครับ ก็คือจะเอานี่นะครับ อันนี้ผมจะลองไม่ไม่กำชับนะครับ ว่าหน้าเหมือนเดิมหรือไม่นะครับอ่ะลองเลยนะครับเนี่ยวันนี้นะครับวันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมารับชมกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ข้างบนถือว่าใช้ได้นะครับ เพี้ยนน้อยนะครับ นี่ก็อืมใช้ได้นะครับ อ๋อเขาเปลี่ยนเสื้อข้างในให้ผมนะครับ หน้าตาก็ไม่เพี้ยนนะครับ Qwen ai นะครับ ถือว่ามาแรงนะครับณเวลานี้ก็ไปหาลองใช้กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ